สวัสดีค่ะ แม่เอ AT4ART นะคะ วันนี้แม่เอจะมา ชวนเด็กๆทุกคนนะคะ มาประดิษฐ์ฟักทองค่ะ เป็นการ์ดฟักทองในวันฮาโลวีนนะคะเนี่ยแม่เอก็มีอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมีดินสอปากกานะคะกาวแล้วก็กรรไกรนะคะ แล้วก็เป็นพวกกระดาษสีต่างๆ ที่เราจะนำมาทำเป็นการ์ดแล้วก็เป็นฟักทองนะคะแม่เอก็ จะตัดส่วนที่เป็น ขั้วของเขาแล้วก็ ใบนะคะ นี่ใบฟักทองเตรียมมาแล้วนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะอ้าวเรามาเริ่มทำกันเลยว่าจะทำอะไรยังไงเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ แม่เอก็จะเตรียมกระดาษ A4 นะคะเป็นสีนะคะ พับครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะคะ เพื่อจะทำเป็นปกนอกเขาเนาะ นะคะอันนี้ไม่ใช่แม่เอใช้สีม่วงนะคะ เด็กๆเตรียมไว้ก่อนเนาะ จากนั้นแม่เอก็จะใช้กระดาษ A4 สีส้มค่ะ เพราะว่าฟักทองของทางฝรั่งเขาจะเป็นสีส้มๆแบบนี้เนาะ โอเคเรามาพับกันเลยนะคะ แม่เอก็จะพับประมาณนี้ เอา A4 เลยนะคะน้องๆ พับประมาณ3ส่วนนะคะ กะประมาณแล้วเนาะ ประมาณอย่างนี้นะคะ นี่อย่างนี้ จากนั้นก็ทำการสลับ ไปมาเลยค่ะเด็กๆ สลับไปมาเลย อย่างนี้เนาะ สลับไปมา ประมาณสัก1 เซน นะคะ แล้วแต่เด็กๆจะถนัดถ้าทำการ์ดใหญ่ก็ประมาณ2เซน อันนี้แม่เอใช้ประมาณ2เซนนะคะ2เซนติเมตรนะคะ ก็สลับกันไปอย่างนี้นะคะ ง่ายๆค่ะเด็กๆ เอาไว้ไปทำเป็นการ์ดในวันฮาโลวีนนะคะ ฟักทอง อย่างนี้พอเสร็จแล้วนะคะ เด็กก็จะคลี่ประมาณอย่างนี้เนาะ โอเคก็ไว้ติดอย่างนี้ทำเสร็จแล้วปุ๊บแม่เอก็จะค่อยๆดึงนะคะ ดึงส่วนด้านล่างเขาอย่างนี้นะ ดึงตรงกลางก่อนนะคะ ดึงออกมาก่อน ดึงตรงนี้ส่วนนี้นะคะ ดึงให้เขาออกมาอย่างนี้ เขาจะเป็นจีบเป็นจีบอย่างนี้ใช่ไหมคะ เป็นจีบเป็นจีบอย่างนี้นะเด็กก็ดึงออกมาให้เฉียงสักประมาณ45องศาเซลเซียสนะคะ องศาเนาะ โอเค อย่างนี้ องศาไม่ใช่เซลเซียสนะองศาเฉยๆ <laughs> รีบพูดไปหน่อยนะคะ ขออภัยด้วยเด็กๆโอเคได้อย่างนี้ประมาณนี้นะคะ อย่างนี้ เราดึงไว้อย่างนี้ก่อนเนาะมาอีกข้างนึง แล้วก็ดึงเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวไม่ดึงออกมาห่างๆนี้หน่อยนะคะจะได้ดึงออกมาง่ายๆโอ้โห เดี๋ยวก่อน อย่างนี้เลยให้ดึงออกมาแบบ อันนี้เลยดีกว่าเนาะ อย่างนี้อย่างนี้ ให้ตั้งฉากเลย นะคะจะได้เป็นฟักทอง สวยๆนะคะ อย่างนี้ ค่อยๆจับ จีบไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆดึงออกมาค่อยๆดึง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  ดึงอย่างนี้นะ อ่ะต่อไปก็อีกข้างหนึ่ง นี่จะค่อยๆดึงตรงกลางก่อนนะคะเด็กๆ ดึงตรงกลางออกมา ตรงนี้เขาจะอยู่ด้านในจะดึงออกยากนิดนึงก็ค่อยๆดึงกระดาษออกมา ที่เราพับนะคะ อย่างนี้นะคะเด็กๆนี่ จากนั้นเราก็จะทำการคลี่นี่เราก็จะได้ฟักทองเห็นไหม โอ้โห ได้ฟักทองแล้วเด็กๆลูกใหญ่มาก โอเคเดี๋ยวเราลองไปทาบดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่า โอเคนะคะโอ้โหฟักทองลูกใหญ่เริ่มเลยนะคะ โอเคเหมือนกันก็ได้เหมือนกัน ก็นี้ตรงนี้ยาวไปก็ตัดหน่อยนะคะให้เท่าๆกันเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่เห็นไหม ถ้าเราติดกาวปุ๊บก็จะเป็นฟักทองเห็นไหมคะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นสันเป็นสันตัวฟักทองเขาเลย เรียบร้อยแล้วค่ะนะแม่เอก็จะทำการ ติด เรามาดูกันก่อนว่าอยู่ประมาณนี้เนาะ เราก็จะติดอันนี้ก่อน ส่วนขั้วนเขาก่อนนะคะขั้วนกับใบเนาะ โอเค แล้วเราก็ต้องดูด้วยว่า ถ้าติดส่วนใบส่วนขั้วนขยับมาตรงนี้แล้วเราพับจะประมาณตรงไหนนะคะ อันนี้ โอเค โอเค ได้ละ แม่เอจะใช้กระดาษกาวสองหน้าดีกว่าเนาะถ้าใครมีเป็น กาวยูฮูหรือว่ากาวลาเท็กอะไรก็ได้นะคะเด็กๆได้หมดเลยนะคะ แม่เอถนัดใช้อันนี้รวดเร็วเนาะเพื่อความรวดเร็วนะคะ ความรวดเร็วกับเด็กๆทุกคนเลย โอเคแล้วก็ดูตรงสันแล้วก็เอามาในๆหน่อยนะคะ นี่ได้แล้ว นี่เมย์ก็ติดข้างหลังเลย นี่ นี่ประมาณนี้นะคะ อ่ะ นี่ก็จะทำอย่างนี้ โอ้โหฟักทอง อันนี้ข้างบนข้างบนหน่อยทับๆหน่อยด้วยกันเนาะ โอเคแม่จะใช้กระดาษกาวสองหน้าเลยค่ะแปะ แม่จะดูก่อนว่าถ้าแปะแล้วจะเป็นยังไง นี่ได้ไหมอย่างนี้น่าจะได้ เด็กๆลองไปทำดูนะคะ เพราะว่า เสริมสร้างจินตนาการให้เด็กๆด้วยทำการ์ดฟักทองแล้วก็เป็น สร้างมิติทางกระดาษเขานะคะเราจะได้รู้มิติกระดาษเขาเนาะ เล่นกับมิติทางด้านกระดาษเขาเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะเด็กๆแม่เอไม่แน่ใจว่า อย่างนี้เราต้องมาฝั่งนี้เนาะ โอเค ทับข้างบนหน่อยทับใบหน่อยนะ ค่ะ นี่อีกด้านหนึ่งแม่ก็จะติดนี้นะคะ อันนี้แม่เอก็จะติดตรงนี้เลย นี้นะคะ นี่ ค่ะ หน้าแม่เอก็จะทำการแปะอีกด้านหนึ่งของเขาเลยนะคะ แล้วก็กะประมาณดู โอเค แล้วก็ท็อปเลย <laughs> ทับอย่างนี้ไปเลยนะคะจะได้ติดกับตัวกระดาษของเรานะคะ นี่ไง อ๋อ ลืมไปเราต้องติดด้านสันเขาด้วยค่ะ เนาะจะได้ไม่ เงงออกมาเงง <laughs> จะได้ไม่หลุดออกมานะคะจะได้ออกมาแล้วเป็นภาพ pop-up นูนออกมาสวยๆนะคะ เด็กๆน้องๆทางบ้านของแม่เอนี่ทำได้สบายแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็ปิดอย่างนี้แล้วค่ะพับอย่างนี้ไปก่อน นี่ เห็นเปล่าก็จะติดแล้วโอเคแม่ก็จะทำอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ยังไม่ได้ใส่ด้านนี้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะใครมีกาวแบบไหนก็ใช้ได้นะคะกาวลาเท็กซ์กาวยูฮูกระดาษกาวสองหน้าชนิดบางนะคะ โอเค นี่ไงโอ้โหสวยงามมากเลยค่ะ นี่น่ารักด้วย โอ้โหเยี่ยม เยี่ยมไปเลยเด็กๆสามารถนำไปทำการ์ดนะคะ เอาไว้ส่งให้เพื่อนๆในวันฮาโลวีนนี้นะคะนี่ น่ารักเชียวล่ะ ก็เดี๋ยวแม่จะสร้าง ตรงนี้ โค้งมนอย่างนี้เนาะจะดูน่ารักเห็นไหมเปิดออกมาก็โอ้โห น่ารักจังเลย นะคะ จะเพิ่มตา ปากจมูกก็ได้นะคะแล้วแต่เด็กๆฮาโลวีนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่เอก็ขอขอบคุณนะคะที่ตั้งใจฟังแม่เอเนาะนะคะก็ถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เอด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้แม่เอด้วยเผื่อคลิปหน้าจะได้มีคลิปใหม่ๆน่ารักน่ารักออกมาใหม่นะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ